สนับสนุนโดย น้ำมะพร้าวแท้ 100%ตราโคโค่แม็กซ์ ลอรีออลเคราตินสมูท โซแมกแคปซูลตัวยาคาร์โบซิสเตอีน SCB SME การเต้นในโจทย์ Hip Hop World กับ 3 คนที่ต้องมายืนลุ้นคะแนนในช่วงสุดท้าย นี่คือครั้งแรกของจุงโกะกับการออกมายืนในตำแหน่งรั้งท้าย กับอีกสองสาวแป้งฝุ่นและเบาหวิว ที่กอดคอมายืนลุ้นกันบ่อยที่สุด โชว์สุดมันของพวกเธอจะช่วยให้เธอผ่านเข้าไปรอบต่อไปได้หรือไม่
และนี่คือช่วงสุดท้ายและช่วงที่สำคัญที่สุดใน Dance Your Fat Off เต้นเปลี่ยนชีวิตค่ะ เราเดินทางมาถึงในสัปดาห์นี้ดิฉันเชื่อว่าคุณผู้ชมทุกท่านรักและผูกพัน กับผู้เข้าแข่งขันของเราทุกคนไม่อยากให้ใครจากไปหรอกค่ะ แต่ว่าอย่างที่บอกก็คือว่าเรามีกติกาค่ะ และอย่างที่เราได้บอกไว้แล้วในตอนต้นก็คือ 1. ต้องเต้นให้ดีที่สุดและลดน้ำหนักให้มากที่สุดนั่นเองตอนนี้เราเหลือ 3 คนสุดท้ายที่ยืนอยู่ตรงนี้ค่ะ นั่นก็คือบาวิว แป้งฝุ่น และจุงโกะ เราทราบคะแนนของจุงโกะแล้วนะคะ อยู่ที่ 9.3 คะแนน คะแนนการลดน้ำหนักของแป้งฝุ่นอยู่ที่ 1.90 คะแนน และคะแนนการลดน้ำหนักของบาวิวอยู่ที่ 2.06 คะแนน เราจะมาฟังคะแนนการเต้นจากคณะกรรมการของ บาวิวกันก่อนค่ะ เชิญที่เอกกี้ค่ะ
พี่เอกกี้ให้ 10 ครับ
10 แรกของเบาวิวค่ะ ต่อไปคุณลิฟค่ะ
ผมให้10ครับ
10 คะแนนค่ะ 10 คะแนนที่ 2 ของเบาวิวแล้วค่ะ และเหลือคะแนนสุดท้ายจากพี่หญิงรัฐาค่ะ
ก็มาตรฐานสูงสุดนะคะ พอมันสูงสุดแล้วมันมีแต่ลดลงเนอะอย่าให้มันลดลงแล้วกัน10ค่ะ
10 คะแนนค่ะ เพราะฉะนั้นคะแนนการเต้นของบาวิวอยู่ที่ 10 คะแนน เมื่อรวมกับคะแนนการลดน้ำหนัก 2.06 เป็นคะแนนรวมอยู่ที่ 12.06 คะแนน มาเป็นลำดับที่ 2 ค่ะ บาวิวผ่านเข้ารอบค่ะ ถ้าดิว คือผู้ชายที่ได้10เต็มและแน่นอนค่ะเบาวิวคือฝ่ายหญิงที่ได้คะแนน10เต็มเช่นเดียวกัน เราเห็นคู่ที่พอฟัดพอเหวี่ยงแล้วนะคะ เอาล่ะ ตอนนี้เหลือ2คนค่ะ แป้งฝุ่น คุณจะต้องได้8คะแนน คุณถึงจะปลอดภัย และผ่านเข้ารอบ ลุ้นคะแนนจากพี่ลิฟเป็นคนแรกค่ะ
ผมให้8ครับ
8คะแนนค่ะ ยังวางใจไม่ได้นะคะเพราะมันกำลังคาบเส้นอยู่ค่ะ ต่อไปพี่หญิงรัฐาค่ะ
วันนี้พี่หญิงให้ 9ค่ะ
9คะแนนค่ะ และคะแนนสุดท้ายจากพี่เอกกี้ให้
เอาเป็นว่า ใครจะอยู่ใครจะไปนะฮะ อย่าลืมความตั้งใจของตัวคุณเองก็คือการลดน้ำหนัก เพื่อตัวคุณเองนะครับ พี่เอกกี้ให้9ครับ
9คะแนนค่ะ เพราะฉะนั้นคะแนนการเต้นของแป้งฝุ่นอยู่ที่ 8.7 คะแนนเมื่อรวมกับคะแนนการลดน้ำหนักทำให้แป้งฝุ่นมีคะแนนอยู่ที่ 10.60 คะแนนอยู่ในลำดับที่ 4 ค่ะ แป้งฝุ่นผ่านเข้ารอบค่ะและขอแสดงความเสียใจกับจุงโกะค่ะ จุงโกะเป็นผู้เข้าแข่งขันที่พวกเราดิฉันและคณะกรรมการรวมทั้งกองเชียร์คุณผู้ชมทางบ้านเรารักคุณค่ะ คุณเป็นคนที่น่ารักมีเสน่ห์น่าเอ็นดูและดิฉันอยากจะบอกนะคะว่าจุงโกะเป็นผู้เข้าแข่งขันที่ลดน้ำหนักได้มากที่สุดจุงโกะลดไปถึง 20.4 กิโลกรัมค่ะ จุงโกะพี่บอกเลยนะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ต่ออยู่ที่นี่หรือว่าคุณจะออกจากบ้าน ชีวิตคุณเปลี่ยนไปแล้วค่ะ คุณลดน้ำหนักได้ 20 กิโลมันเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นกับร่างกายหัวใจคุณและชีวิตของคุณขอให้คุณเดินหน้าทำตามความฝันของคุณต่อไปพวกเราเป็นกำลังใจให้และจะรอดูความสำเร็จของคุณจุงโกะค่ะ และวันนี้ขอบคุณคณะกรรมการของเราทั้ง3ท่านขอบพระคุณมากค่ะ คุณผู้ชมสามารถดูรายการย้อนหลังได้ทาง youtube.com/tvthunderofficial นะคะและกลับมาพบกับรายการ Dance Your Fat Off เต้นเปลี่ยนชีวิตซีซั่น3ได้ใหม่ในวันเสาร์หน้าเวลาเดียวกันนี้นะคะวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ
Get up and move it, honey. Put on your leather shoes.
รอบ semi-final เราเหลือผู้เข้าแข่งขันเพียง 4 คนสุดท้าย เพราะฉะนั้นจะมีการ battle กันค่ะ
ต้องบอกว่าทั้งคู่เต้นดีมาก
คุณ battle กันได้มันมากอ่ะ
ไม่ว่าวันนี้พี่หญิงจะตัดสินยังไง ขอให้รู้ว่าหนูทำได้ดีที่สุดในจุดของหนูทั้งสองคนแล้ว
นี่คือช่วงเวลาบีบหัวใจที่สุดในรอบ semi-final ของ Dance Your Fat Off ของเรา
สนุกไหมล่ะครับ ถ้าสนุกก็อย่าลืมกด subscribe ตรงนี้นะครับ จะได้ไม่พลาดความสนุกตลอดซีซั่นนี้ครับ